นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดานะครับ แต่เป็นรถกระบะพรีเมียมนะครับ ว้าวอะให้มาครบเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Revo rocco นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ PRERunner นะครับ อันนี้เป็นโฉมล่าสุดแล้วนะครับ นี่ครับ ดูที่นี่ได้เลย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีออปชันเพิ่มเติมนะครับ คันนี้มีอะไรดีมาดูกันได้เลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม อันนี้ได้แม็กเป็นแม็กตัว Rocco แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Rocco สวยงามเลยทีเดียว อันนี้มีมาพร้อมกับ roll bar เลยนะครับ มีทั้งโช้คของตัว Rocco นี้ทำให้การขับขี่เพิ่ม performance เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัย Rocco นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปของตัวรถกระบะ Revo นะครับ เดี๋ยวจะพาชมดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ตัวนี้ได้กดปุ่มสตาร์ทและกุญแจ keyles Go แล้วนะครับ อันนี้เป็นเหมือนรถกระบะผู้ดีนะครับผมเป็นรุ่นท็อปแล้วจะมีระบบความปลอดภัยมาครบเลย มีทั้งระบบเตือนก่อนชนและเตือนออกเลนด้วยนะครับ อันนี้มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดานะครับ แต่เป็นรถกระบะพรีเมียมนะครับผม แน่นอนครับ คันนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผม แล้วก็จะได้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตอนขับขี่ตอนอยู่ในซอยอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถกดปุ่มบริเวณนี้ดูได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ถอยอย่างเดียวนะครับ ที่จะเห็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ ออปชันนี้เรียกว่าว้าวอะให้มาครบเลย เบาะต้องเรียกว่าสภาพยังดียังใหม่อยู่เลยนะครับ คันนี้ได้วารันตีศูนย์ห้าปีด้วยนะครับผม มาดูด้านช่วงท้ายกันนะครับผม ตรงนี้ก็เรียกว่าใหม่ไม่ผ่านการใช้งานหนักมาเลยนะครับ สภาพรถสวยบอดี้เดิมนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เรียกว่าเป็นรถดีน่าใช้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้รถใหม่ราคา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเลยนะครับ อันนี้เราประหยัดไปทีเดียวถึง สามแสน เลยนะครับ เรียกว่าเซฟเงินในกระเป๋าสำหรับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับ เรียกว่าได้รถดีเหมือนใหม่สภาพดีในราคาคุ้มค่า ราคาจับต้องได้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ รถเราเน้นเรื่องสภาพสวยไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำนะครับ รถสวยพร้อมใช้เรามีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ ใครสนใจยังไงลองทักเข้ามาได้เลยนะครับผม เข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับ